มันเป็นอะไรล่ะ หนึ่งใจรักก่อน อาจจะเป็นสายเลือดของเราก็ได้อาจจะมี ดี เอ็น เอ ทางพ่อพ่อแม่ที่มันอาจจะเป็นตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมเราก็ชอบสอง เราเป็นคนที่ไม่มันมันมันยังไงเราไปคนแต่งผ้าอะไรใส่ผ้าสวยๆแล้วก็ความคิดเราจะทำยังไงเอามาคือสมองเราจะไม่หยุดนิ่งเราจะออกแบบมาเรื่อยๆเพื่อจะให้คน ได้ใส่ผ้าที่ดีๆสวยๆและคุณภาพดีๆอะไรแบบนี้เพราะทุกคนถ้ามาทำงานด้วยใจรักแล้วเนี่ยมันก็ทำอะไรมันก็โอเคมันก็ สนุกอะเราสนุกกับงานอะไรมันวันๆบางทีก็นั่งคิดนู่นคิดนี่เนี่ยลูกสาวเนี่ยต้องต้องถ่ายทอดให้ลูกสาวก่อนเอาเอาอยู่แล้วแหละแต่ค่อยๆไปนะเพราะว่าคนหนึ่งเขาโตมาก็จริงอยู่แต่เขาไม่ได้โตมา ไม่ได้มาคลุกคลีอย่างของเราอย่างเราโตมาเราเห็นคุณจิมเห็นแม่นั่งทำกอไหมแล้วก็กอเป็นอะไรเป็นรวมไหมเป็น เป็นหมดทุกอย่างพอเราเห็นเขาทำอะไรแต่ลูกสาวอย่างว่าเด็กรุ่นหลังก็เอาแต่เรียนเรียนเรียนกัน เดี๋ยวโอเคก็ไปเรียนช่างศิลป์โอเคเรื่องสีแล้วเราเราโอเค หมดปัญหาไป แล้วไปเรียนไปต่อกินเรียนทางด้านดีไซน์ graphic design ออกแบบออกแบบโอเคจบกันไป เขามีทางนั้นอยู่แล้วเพียงจะรับป้อนตรง basic นั่นเองว่าโอเคไหมตัวนี้เป็นยังไง ยืนตัวนี้พุ่งตัวนี้เป็นยังไงการออกลายควรจะออกยังไง
มันสามารถพัฒนาได้ต่ออีกเราสามารถพัฒนามันให้ให้ดีได้แต่จริงผ้าไหมมันทำได้มากกว่านั้นไม่ใช่แค่ ตัดแค่เป็นเสื้อผ้า เราต้องพัฒนาไปเรื่อยว่า มันไม่ได้ขายแค่เฉพาะร้านผ้าตัดเสื้อให้ฝรั่ง เราต้องง้อฝรั่งจริงๆอ่ะเราควรที่จะง้อควรทำให้ support กับคนไทยด้วยเพื่อให้เขามาใช้ไม่จำเป็นต้องง้อกับต่างชาติว่าให้เขาเข้ามาในเมืองไทยเพื่อซื้อผ้าไหมไทยแล้วก็ออกไป ทำไงก็ได้ให้คนไทยเห็นคุณค่าแล้วก็ ดีไซน์ยังไงก็ได้ให้คนไทยสามารถใช้ได้แล้วก็เห็นประโยชน์ของมันมันถึงจะอยู่รอดภูมิปัญญาเนี่ย ขโมยยากนะเพราะมันเป็นเหมือนเป็นสิ่งที่คนคิดแล้วคนขโมยยาก ถ้าเราไม่สืบทอดเขาใหม่เนี่ยเขาไม่สอนเรา แล้วแล้วคนรุ่นหลังจะรู้ไหมแล้วว่าสิ่งที่เขาคิดน่ะเขาคิดได้ไง มันมันเป็นสิ่งที่ต้องสืบทอดอย่างที่สืบทอดต่อๆมาเรื่อยๆ
สนุกกับงานนะ บอกตรงๆคือสนุกกับงานใจมันรักอ่ะ อยากจะทำไอ้เนี่ย รักไอ้เนี่ยรักอาชีพ คือรักอาชีพนี่ไง ถ้าหมดรุ่นป้าคงจะไม่มีอีกแล้วอ่ะ เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่มันก็ไม่เอากัน เพราะเด็กรุ่นใหม่เขา ไปทำตามห้องแอร์ตามนี่กันหมด แต่ป้าก็คิดว่าเสียดาย เสียดายงานแบบนี้หายาก หาคนจะมาทอต่อยาก
ถ้าป้าหมดป้าพวกเขาหมดไปหนูก็คงต้องซื้อพวกเครื่องจักรมาทำแทน เพราะไม่มีไม่มีคนรุ่นหลังเขาจะนั่งทำต่อ
ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปเลียนแบบทางด้านสถาปัตยกรรมของยุคเก่าๆ มันจะเกิดการซ้ำซาก
หนึ่งวันเดียวกันอาทิตย์ที่ เจ็ด มีนาคมนี้ พบกับเรื่องราวของงานสถาปัตยกรรมมัสยิด สี่ทุ่มห้านาทีทางทีวีไทย